You forever.
เหมือนโดด ผิด
It has been an honor.
ขอช่ำๆเลยครับพี่น้อง ไปวางไว้นะ
Teleport ready ว่าสั้น
ไป กูเองกูรับหน้าที่นี้เอง เฮ้ยแต่กูจะไปเล่นลูกซองอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยววางเสร็จเดี๋ยวไปเล่นลูกซองต่อ
เอาไหนดีครับ
ข้าวหลามครับ
Reloading.
เอาหลามครับ
ไม่มีคนแฝงก็ไม่เป็นไร ไปเว้ย เนี่ย ด้วยฤทธิ์ดุ ไปเว้ย
สตัน
Enemy spotted A.
โหหมดเลย
โอ้เหี้ยเราเยอะสัตว์
Reloading.
Launching smoke.
กูไม่เข้าอ่ะกูไม่มีแฟลชไอ้เหี้ย
Reloading. Reloading.
อ้าว
You see if I put smoke. Oh, you guys wanna rotate?
ไอ้เหี้ยกูเดินผ่านกูเจ็บ
Enemy spotted A.
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ตายแล้ว
Reloading.
เอ้า
ขอบคุณนะแชมเบอร์ไอ้เหี้ยกูโดดล้ำอยู่ตั้งนานไอ้สัตว์
จบเลย
ตายเฉยเลยกูควยเอ้ย
สโมกหมดแล้วด้วย มึงก็วิ่งไปยิงสิวะ
Satchel out.
เนี่ย
Who trained you?
Many enemies B.
นี่นะครับตรง
อย่าเอ้ย
Spike down B.
ใจกูมันไปอ่ะ
หาทำไม่
30 seconds left.
วาง เนี่ยมึงไปทำสไปซ์ตกอ่ะ
เพื่อนเก็บได้เพื่อนเก่ง
I have the spike. Here.
<laughs> แฟดมาจากขวาไอ สัตว์แงะซ้ายกูลั่นเลย
One enemy remaining.
Enemy defender spawn.
กูไว้ใจเลน่าได้ใช่ไหมวะ
ได้
Spike planted.
เดี๋ยวดู
เมื่อกี้กูเข้าตัวเดียวเลยนะเว้ย
ช็อตแถบขวาของ
You were pitiful.
กูกำลังจะ
ไว้ใจได้เนาะ
<laughs>
สแกนให้แล้วแต่ไม่มีใครเข้าเลยมึงกะ ว่าแบบโอ๊ย
Rain, I must say how nice it is to work with you.
กูเข้าก่อน แน่ๆอะไอ้
It is so hard to find partners with your
กูฟูเลย
แล้วกูไม่มีแฟลชไงประเด็นนะถ้ากูมีแฟลชกูเข้าให้แล้วไม่มีแฟลช
experience.
ฟูเลยกูอะ
มันปาได้แค่สแกน
เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันเอาลงนี้ได้ด้วย
ไม่เมื่อกี้สแกน
เฮ้ยเท่ว่ะ
There.
แกนเจอทั้งสองตัวมันอยู่ไหนวะไม่อยู่ข้างบนเลย
There.
Reloading.
Stim beacon here.
Cutting their vision. Enemy spotted A.
อ้าวระเบิดไม่ได้อยู่กับกู เฮ้ยโอ๊ตมันมีคนวิ่งเข้าไป
Reloading.
Plan
Oh, what the fuck?
โอ้ what the fuck อ๋อ what the fuck อ่ะ
มึงถือไปอีกเวทเอ้ย
One enemy remaining.
ตายแล้วกูมันทำอะไรแล้ว
Flawless.
สบายแล้ว
กำลังจะแงะไปดูแรดเลยเฮียเลน่ามันโผล่ขึ้นมาบน
Their cipher knows too much.
หัว
Gun here.
โอ๊ตปืน ขายแล้วมาเก็บ
ไอ้เพื่อน
Need a drop. Thank you.
Plan โอ้ what the fuck
โอ้ what the fuck
<laughs> อยู่กับกูได้ยังไงอะไรมึงเก็บไปตั้งแต่เริ่มเลยเวน
Reloading.
ไปเว้ยไปเว้ย
Reloading.
พร้อมป่ะ
เอ้ย
พร้อมไป
Smoke's down. Stim beacon here.
Wait, wait, wait.
เอ้า <laughs> หวีซะกู เอ้าติดอะไรวะเนี่ย
ห่วยเอ้ย กล้อง
Enemy dead.
ทางขวา
โอ้โห ทำไม กูยิงไม่ตายวะ
Spike down B.
โอ้มอเตอร์ไซค์ไป drop อีกแล้ว
Bro, fuck.
Still in sight.
จบแล้ว
Cutting their vision.
ไปซ้ายแล้ว
Last player standing.
ใจกูมันจะไปอ่ะ
มันไม่โดนแฟดเลยวันเมื่อกี้เนี่ย
These new friends of ours are not too friendly.
ถ้ากูยิงมัน ตายนะโอ๊ยมันจบไปนานละ
มึงเอาสไปร์ไปทิ้งไอ้สัตว์ เอามา
ยิงมันตายมันจบไปนานละแม่งเอ้ย
สายลุยเนี่ย
<laughs> ใส่มันเหลือแค่สองแล้วอยู่ในสโมกอ่ะก็เลยกะ มือมันแข็ง
มันเข้าที่หลังเว้ยไอ้สัตว์ในสโมเราค่อยเข้าที่หลังไอ้เหี้ยไปก่อนชาวบ้านเขาเลย
ยิงเจ็ตไม่โดนนะที่
เอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวเอาไป
KO takes them out.
<laughs> อยู่กับมึงนะสไปอยู่กับมึงนะ
ได้เลย เอ้ถ้า site A กู plant ก่อนแล้วค่อยวิ่งเล่น
ใช่
Reloading.
ระวังขวา ระวังกล่อง
Reloading.
Stim beacon down.
Cutting their vision.
โอ๊ตกูเจ็บมากเลยว่ะดูเลือดกูดิ
กูว่ากูเหมาะกับการเล่น duelist ว่ะไอ้สัส duelist หลบหลังกูกันเต็มเลยว่ะ
กูก็ยังจะวาง
smoke ให้เพื่อนดิปิด smoke smoke อยู่ครบเลยนะมึงอย่าสามลูก
Launching smoke.
ตามระวัง
Reloading.
เหี้ยละ
Flank.
Smoke's down.
Satchel out.
อยู่ขวาขวาขวา
One enemy remaining.
ตายละ
รับตัวหนีนะตัวหนีนะ
จะ smoke ก่อนไงเอ้ยจะมาวางก่อนเพราะว่าถ้าเกิดกูเล่น smoke แล้วมันจะดึงดูดให้กูเข้าไปเล่น
กูว่ามึงตักกำแปลกๆนะเอาใหม่ที่ยังไงนะ
Thank you.
ก็พอ smoke แล้วใจกูมันก็เฮียเท้ามึงวิ่งไปยิงมันเลยไปเลยมึงอะอะไรเงี้ย
smoke เพื่อนเข้าง่ายแต่เมื่อกี้เข้าไปโอ้โหหลงเหลงเลยเฮีย
กูเหยียบอะไรก็ไม่รู้ว่าเลือด16เองอะเฮียมันลดเร็วขนาดนั้นอะ
กูเข้าไปรับบทอะกระสุนแท็บไซเฟอร์ โอ้ย
Get out of my way.
ติดอะไรวะ
Cutting their vision.
Launching smoke. Stim beacon down.
ยิงสิ โอ้โหกูเข้าใจละติดอะไรวะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
One enemy remaining. Last player standing.
143
ครับกูไม่ได้จะฟ้องกูจะยิงแล้วแรดมันกระโดด
Okay, I only have like 78 grenades left.
ไม่งั้นเจ็ตตายไปแล้วเนี่ยกูนั่งยิงอย่างนี้เลยแล้วแรดมันกระโดดข้างกูแล้วตัวกูสไลด์อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้โคตรมันเลยกูถือลูกซองเข้าไปสับไปเข้าไหนสามเดิ
ไม่เข้าแล้วไอ้สัตว์เล่นอย่างเงี้ยแม่งเข้าเอง
โอ้แต่เมื่อกี้โดนหนักเลยกูอะ เบอร์มากดผิด
Smoke's down. Molly. Stim beacon here.
โอ้โห
Reloading.
Open up the sky.
โอ๊ตกูอยากจะช่วยมาก
ทุบกูสิ
Goner.
One tower.
Right here.
ดึกขี้อะไรล่ะดึกขี้อะไร
สุดท้ายอยู่ tower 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 tower
Last player standing.
ลงไปข้างล่างแล้ว
ลูกซองด้วยกู
ไม่เข้าให้แล้วไอ้เหี้ยงอนไอ้สัตว์ป่วย
มันเอ็ดเลยวะ
Weapon choice. It is so personal.
กูเล่นติ่มแล้วนะไอ้สัตว์งอน
Tells me who you are.
ไม่ไหวมั้งทั้งสติทั้งแฟดให้แล้วไม่เข้ากันเลยอ่ะ ดูเลยทั้งสองตัว
ถ้าเมื่อกี้กูแพนทอมนะโอ๊ตแม่ง กูยิงช่วยมึง2แม็กเลยนั่นน่ะจะไปชุบมึงแล้วมันก็ถือโอดินมา
แชมเบอร์อยู่ข้างหลังกูไม่ชุบกูแต่เอาง่ายๆมึงไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรมันอยู่ข้างหลังกูมันชุบได้ยิงเลย
กูชุบมึงไปนิดนึงอ่ะแล้วมันก็ถือโอดินมาเฮียลูกซอง2แม็ก
Launching smoke.
Cutting their vision.
Stim beacon here.
สวย ถอยได้สบายใจหน่อยเฮีย
I know exactly where you are.
โอ้โห ขวายิงไอ้ซ้ายยิง เฮ้ย ครบแล้ว จะไปเล็งเฮียตรงนั้นนะ
Last player standing.
โอ้ย โอ้ หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน
They're going to scatter from my stuff. Super easy to pick off.
กูนู่นกันแต่ กูไปอยู่ของกูคนเดียว อย่างเปล่าเปลี่ยวหัวใจ
ไปได้
เข้าเอง กูล็อกขวานะ อ้าวมึงเซฟเหรอ ได้
ตั้งไหนซื้อไอ้สัตว์ดูดิ
นี่ไงศูนย์มึงดูกูนี่ศูนย์
รอกูเป็น
แต่ว่ากูจะตัดปืนให้มึง
กูซ้ายซ้าย
ดูกูไปซ้ายนะโอ๊ต
ไปขวา
โอเค
Welcome to my world.
มัน work ใส่เราอ่ะโอ๊ต
หัวนี่เหรอ เออหัวนี่
Spike down A.
โอ๊ตเป็นไรวะ
Last player standing.
78อะ อะไรวะมึงเน็ตไม่ดีหรือไงวะเฮ้ย
นั่นเลยกูกดแท็บดูก่อนนะที่มันอาจจะปิงไอ้
ปิง14
My smokes can block the enemy's line of sight.
ไอ้เหี้ย
Once they're blind,
มึงก็เห็นนะมึงอะไรวะ มึงแม่ง เฮ้ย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  ฝากนะกูวิ่ง
เออ
ไปเป่า
เจอได้อะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
มามึงกับกูมา
มาไอ้สัตว์มึงกับกูมา
Smoke's down. Open up the sky. Stim beacon down.
นัวๆกันหน่อยไอ้หนุ่ม
The hunt begins.
Cutting their vision.
โอ้โห
ไอ้เหี้ย ไม่มีใครเอาสไปค์เข้ามา
และยืนหลุดอยู่
Last player standing.
และ
อ๋อ
เดี๋ยวทั้งหมดสิลูก เหล่านะมึงอะตัวเหล่านะ
ไวเปอร์ไม่
เหี้ยเอาหมดแม็กเลย
ลากตั้งแต่อยู่บนเชือก
Bragging rights if you get first pick.
กูไม่กด
ต้องแพนทอม
ไม่กด
กู
บอกเลยกูไม่กด
ทอมเลย
กูจะเล่น ไม่ได้เก่งนะฝั่งนู้นเอาจริง เมื่อกี้ยังตึงกูอีก
Need a drop. I get what I want. Thank you. Reloading.
Launching smoke.
Knife deployed.
Stim beacon down.
ไปพร้อมดิ
Reset.
ไป
ขวาขวาลงได้หมดเออ
I need a reset.
ไม่มีใครไปกับมึงเลยโอ้ยสงสารว่ะ
สารว่าเหี้ย
Reloading. One enemy remaining.
Bagged and tagged.
มึงไม่โคตรน่าสงสารเลย
สงสารจริงไอ้สัตว์ปืนกู
ต้องดันเข้าช่วยเลย
Reload your
ไม่มีใครออกไปเลย
Back out there.
โคตรเหี้ย
อย่างที่มึงเห็นนั่นแหละ
เหี้ยจริง กูที่อยู่คนที่สี่ปะต้องวิ่งออกไปข้างหน้าแล้วไปไล่ยิง
มันแบบมันโดนอันติกูอ่ะมันแดดก็ไม่ได้มันทำอะไรก็ไม่ได้เจ็ตอ่ะแล้วก็ปาสแกนไม่อยู่ในไซต์ตัวเดียว
Reloading.
แต่ กูถ่วงไปคนเดียว
Right here.
ไม่อยู่อีกแล้ว
เหี้ยสุด
Come on, let's go.
Smoke's down. Stim beacon here.
Satchel out. Satchel out.
โอ้
Still in sight.
มึงเข้าไปได้ไงวะ อ๋อมึงเข้าไปตายนี่
Molly.
ไปทำวาง
ได้
ก่อน
โอ๊ตข้างบนมีอีกอ่ะ
Here.
โอ๊ตข้างบนท่อ อ่ะ
Right here. Spike planted.
อ๋อตายละ
เฮ้ย
เอ้า
ครบยังวะ
ครบแล้วครบแล้วสองตัว
One enemy remaining.
ซ้ายตัวขวาตัวอ่ะเหลือตัวเดียวแล้ว เฮ้ย
อย่า
บรรจงชงข่าวอ่ะ
<laughs> อี
Last round in the half.
If you save, spend it.
มากูมีปืนเล่นแล้วเว้ยกูมีปืนเล่นแล้วเว้ย
ร้านเราอ่ะ เฮ้ยร้านเราต้องซื้อเองเดี๋ยววะปืน
On here.
In we go.
นี่ไงรับเรา
Next.
Smoke's down.
Shutting them down.
Blind. Satchel out.
Fragment.
Bridge killed. Satchel out.
อีกแล้วและอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยตามวางดิเข้าไปวาง เข้าไปวางก่อ น
One enemy remaining.
นี่ไง
มึงนี่มึงกูไม่อยากจะพูด มึง
Open up the sky.
<laughs>
Switching sides.
กดดัน
มึงนี่มันจริงๆเลย เคยคิดจะวางบ้างไหม
Reloading.
ก็มัดมือโชกเพื่อนนะก็อยากให้เพื่อนยิงได้
เคยถามตัวเองดูไหม
ไม่อยากให้เพื่อนยิงได้เฉยๆหรอก มานัวกันหน่อยเพื่อน
ตัว ตรงนี้กี่ตัวตัวเดียวอ่ะ
ๆเยอะเลย
Launching smoke.
เอ้าทำ
Spike down A.
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยไม่ตายวะ
Spike planted.
Satchel out. Satchel out.
เอ้า ไอ้เหี้ยท่าดีนาทีเหลววะขวามือมึง โอ้โห
Sorry, 30.
Left side, left side.
Teleport's ready.
โอ้โหเรียบร้อย มีอีกลูก
อีกสักลูกมั้ย เอ้า
Nice.
อะไรวะ
Well played.
ไอเด็กเล่นแฟด
เจ็ตมันมาใกล้เมื่อกี้นะไม่ได้ตั้งตัวเลย วิ่งไปแม่งเจ็ตวิ่งมาป่า
กูจะรอให้มันวางอะมันรับไม่ไหว
มองไกลๆตัวมันเหมือนนีออนอะตอนนี้มันจะกดใช้ skill อะ
I'll survive
มึงเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
The same for you.
เอเปกลัว
ยุคนี้มันยุค Valorant พี่
นั้นป่วย
มาเล่น Valorant กัน
กระจอก
เล่น Apex นี่อ้วกเลยตอนเนี้ย
อ้วก
คอมเล่นไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย
ไหวดิไอ้เหี้ยไม่ไหวได้ไงคอม
แม่งมันกินอ่ะ
คอมพี่ไม่ไหวเลย คอมพี่แค่i5
หวานหวาน
เขานู่นอ่ะอด
ไม่รู้อะ เอาแน่
วิ่งอยู่ จริงๆกูควรแฟงไปนะ แต่ไม่เป็นไรมึงไหว
smoke ก่อนทำก่อน smoke ก่อน
วิ่งอยู่ไม่ทัน
Smoke's down.
โอ้
Target sighted B.
กูเห็นมันกูเห็นโอ๊ย
โอ้โอ้
Molly.
เจ็บไอสัตว์
สวย
เทรดแล้วแรด ขอชนชน สักช็อตว่าแรด
ว้า
มาแล้ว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 
Spike down A.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
One enemy remaining.
ตัวอีกตัวอยู่บ้านมันตัวอยู่บ้านมัน
30 seconds left.
ระวัง drop อาวิ
มาละ
อยู่ขวา
อยู่ที่นี่
Right here.
หลบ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 ไปหลบไปหลบไป
แอบละ
ปัด
อันนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวล่อตีนยิงกู
ตอนแรกว่าจะพีคไปยิงบอกหลบเออหลบก่อนดีกว่า
หลบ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 ก่อน
แจ็คพอตแต่
Together.
ยิงเอฟเฟกต์กับพี่ดีกว่า กู โซโล่จนจะขึ้น diamond เลย
โอ้ย80
ไอโอตายพี่
เนี่ยกำลังมีฮีโร่ใหม่เข้ามา
Smoke's down.
โอ้ยยังสวย smoke smoke มึงไฟใส่ไปเลย
Launching smoke. Molly. Stim beacon here.
Spike planted.
มันดูได้ป่าวะมาดูแล้วนะ
มันจะไม่ได้
ไม่ได้
มันจะไม่ได้ต้อง stream อย่างเดียว
One tower one tower
One enemy remaining.
Last one tower, last one tower.
ร้านส้มตำ
ร้านส้มตำเวอร์
Nice, well played.
เจอคนโดดยิงไปจัด
Actually think
แต่โอ๊ตคอมแรง stream ให้พี่ดูได้อยู่นะ
มันต้องซื้อยังไงวะ
อะไรนะครับ
มันต้องซื้อยังไง หมายถึงซื้อฮีโร่ซื้อไอ้เหี้ยอะไร agent
อ๋อใช่ใช่
พี่เล่นเล่นไปเลยไม่ต้อง <laughs> ซื้อก็ได้
พี่แต่ว่ากูเห็นฟรีไม่กี่ตัว
มันดูมีฟรีอยู่ไปอีกตัว
มันก็ค่อยๆปลดเล่นไปเรื่อย
ๆเฮ้ยเราขอตั้งเลยดิ
โอ้โห
แต่พี่ยิงเก่งมาก
กูต้องคนไหนนะ
กู
<laughs>
เฉพาะคนชิดเชื้อ
กูบีปุ๊บแล้วกูต้องมายืนดูว่าชื่อมึงคือคนไหนวะ
นี่กูยิงเก่งมากเลยครับกูไปเล่นมาตาเดียว หลายตาเลยไม่ใช่ตาเดียว
โอ้ยยอมมา
Open up the sky.
Enemy spotted A.
Launching smoke.
One enemy remaining. Spike down A.
Flank, flank.
อ้าวโอ๊ตกูที่ ulti ดักแล้วไม่มีใครมาใส่กูเลยสักคน สักคน พี่ต้องค่อยๆเล่นครับเล่นเล่นเล่นแล้วก็มันจะค่อยๆปลดทีละตัวทีละตัว
ไม่มึงเนี่ยอยู่ silver ครับ ดูใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเล่นนั่นมาเลยอ้าวพี่เข้ามาแล้วเหรอ
Thank you.
อ้าว
กูเล่นไปจนเวล5แล้วมึงเห็นไหม
เนี่ย
เล่นไปสองสามตาแต่กูเก่งนะ
มาเลยมันแค่ยิงพี่ skill มันก็
กูไม่เก่งหรอกคอมกูก็กาก มันตามมายังไงเนี่ยไอ้สัส ถามจริง
smoke
ก็จะซื้อการ์ดจอใหม่เนี่ย
พี่ต้องกดเปิด agent ก่อนครับพี่อยากได้ตัวไหน
กูเปิดตัวเฮียนั้นมาไอ้สัตว์กระจอกที่ไหนตัวที่มึงเล่นอะ
เอา smoke เลยนะพี่
smoke หน่อย
Smoke's down. Off your feet. Launching smoke.
จะใส่นัวเหรอ
Spike down B. One enemy remaining.
นั่น สบายแล้ว สบายแล้ว
Let me
ไอโอ๊ตกลับมาแล้ว มันก็ฝืนเนาะที่จะดันเข้ามา
Can I get a drop? Thanks.
สนุกจะตายพี่ตัวเนี้ยผมว่ามันแมทกับลูกซองมากเลยผมกำลังชอบมากเลย
ตัวอะไร กูเห็นแต่น้องโอ๊ตเนี่ยไอ้เหี้ยวางมีดอยู่
บิมนะ
ไอ้ทามไม่ได้ stream พี่ก็จะมองจอผม
มึงคือเล่นตัวอะไรครับไอตัว
บิม
ตัวบิม
มัน
ไออันดับสองอะ
อ๋อบิมเออไอ้เหี้ยกูไม่เล่นเนี่ยตาแรกเลยที่พี่โหลดมาแล้วพี่ลองเล่นอ่ะไอสัตว์กู smoke
Get out of my way.
เพื่อนด่าใช่ไหม
โอ๊ตเข้ากูอะ
โอ้โหเข้ากูก็เฮียแล้วมึงพูดสาม
จริงไหมเนี่ย ไม่เชื่อเหรอ
ไม่เชื่อ
Enemy spotted A.
นั่นไงตายแล้วเห็นไหม
ตัวเดียว
ไอตัวมีดบินอ่ะมันเปลี่ยน skill ใหม่แล้ววะแต่เมื่อวานพี่ไปเล่นมันไม่พุ่งวะ
ใช่ใช่พี่ต้องกดซ้ำอีกทีหนึ่งมีดบินอัพใหม่
กูก็ว่าอยู่ไอ้สัตว์
120 Cypher.
Spike down B.
โอ้โห มีดบินแต่ก่อนหนูกดแล้วบินเลยเดี๋ยวนี้ต้อง
One enemy remaining.
One tower. Tower. Last tower.
วันเตรา ใจเพิ่มเป็นลูก
วันแรกที่พี่เล่นอะพี่ลองเล่น
มันกดระแดดเลยใช่ไหมฮะ
เออพี่ลอง
ใช่มันเพิ่งปรับเลย
แต่เมื่อวานพี่ไปเล่นอะ
เมื่อวานผมนี่เอ้าอะไรวะทำไมเป็นไรเมาส์ผมเป็นไรอ๋อมันเพิ่งปรับใหม่
ไอ้ม้าก็ได้ปรับ
เดี๋ยว ไลออดปรับ มา
ชอบเล่น
อีทีรอเลยแม่ง
สนามมวยหน่อยวะ ขอศึกมวยตับจากสักทีสิวะ
กูยังไม่รู้ skill
Launching smoke.
กดพ่นสเปรย์กดอะไรวะ
กดตัวที
ตัวที เข้าไปแล้วโอ๊ต
One enemy remaining.
Okay. Protein shake.
Defenders win.
มา
ไม่ด่า แต่มาเล่น Apex กับกูได้
แต่ก่อน Apex แล้ว